วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction นะคะ เพลงใหม่ของน้องหยิ่นน้องวอร์
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
รักปัดขวา Swipe Right
ซึ่ง
คือ Tinder
จริงๆแล้วมันเป็น commercial ของฝั่ง Tinder ที่ทำร่วมกับโจ๊ก
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเพลงนี้เป็นเพลงยังไงเนอะเพราะว่าพี่แอมก็แต่งอีก ก็ได้ทีมงานจากค่ายไฮคลาวเนาะก็เป็นพี่กอล์ฟ Fucking Hero
ใช่
เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ด้วย แล้วก็มี Water Fame ที่ร่วมกับพี่แอมด้วยในการแต่งเพลงนี้
ใช่
คิดว่าน่ารัก
อืม
เพราะว่าพี่แอมเราเชื่อใจพี่แอมอยู่แล้ว เนื้อเพลงต้องดี
ใช่
เนาะก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
ค่ะ เป็นเพลงแบบขึ้นมาน่ารักน่ารักกัน
beat ทำไมแรงได้ขนาดนั้น
เนื้อคู่ฉันอยู่ไหนใช่คนนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเธอฉันคงจะไม่ต้องเหงาคนเดียวต่อไป เนื้อคู่ที่ตามหา ฉันว่าเธอน่ะใช่ เปิดใจเธอให้กันสักนิดได้ไหม เนื้อคู่ของฉันใช่เธอหรือเปล่า
That's what I like อยากให้รู้ You're just
หยิ่นแรปอะ
เพื่อเป็นฉัน
Wonder Frame
ที่หัวใจของเธอต้องการ
แต่ง
Baby that's what I like อยากให้รู้ You're just my type เพื่อเป็นเธอคนที่
เออ ดีนะ
ตามหา
ให้เธอ super like เริ่มจาก
super like
เป็นเพื่อนกันไหมขยับอีกนิดมาเป็นแฟนกันไหม อยากจะลองเป็น your super wife
เอ้ย
ไม่แปลกเลยที่ฉันนั้น super like ให้แต่เธอพนันได้เลยต่างคนต่างรู้ ว่าเราใช่เลยไม่เชื่อลองดูเมื่อไรที่เธอ
โอ้ยมีแฟนคลับด้วยอ่ะ
จะนานแค่ไหนก็รอ ไม่เป็นไรตอบช้าแต่ช่วยตอบกันอย่าปล่อยให้ฉัน
น่ารักอย่างเนี้ยคงต้องปัดขวาลองแชทสักนิดแล้วคอยโทรหา อาจเป็นเธอที่โชคชะตา
สองคนนี้มันน่ารักกันเนาะ
คนที่ฉันตามหาอาจอยู่ตรงนี้แหละนะ จะห่างจะไกลเธออยู่ที่ไหนก็ต้องได้เจอ
เนื้อคู่ฉันอยู่ไหนใช่คนนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเธอฉันคงจะไม่ต้องเหงาคนเดียวต่อไป เนื้อคู่ที่ตามหา ฉันว่าเธอน่ะใช่ เปิดใจเธอให้กันส สักนิดได้ไหม เนื้อคู่ของฉันใช่เธอหรือเปล่า
That's what I like อยากให้รู้ you're just my type เพื่อเป็นฉันคนที่หัวใจของ
นางแรปได้
เออ
เธอต้องการ Baby that's what I like อยากให้รู้ you're just my type เพื่อเป็นเธอคนที่หัวใจฉันเฝ้าตามหา
เลิกแค่ friendly มาเป็นแฟนพี่ดีกว่า อยากให้เธอลองปัดขวาอยากจะศึกษาเรื่องเธอและฉัน
มันเป็นแฟนพี่ดีกว่า
โปรดเธอนะอยากชวนเธอมารักกัน
ได้คุยกันไปทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี
น่ารักดีอ่ะ
้ น่ารักอย่างเนี้ยคงต้องปัดขวาลองแชทสักนิดแล้วค่อยโทรหา อาจเป็นเธอที่โชคชะตาพาให้เจอ
คนที่ฉันตามหาอาจอยู่ตรงนี้แหละนะจะห่างจะไกลจะอยู่ที่ใดก็ต้องได้เจอ
เนื้อคู่ฉันอยู่ไหน ใช่คนนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเธอฉันคงจะไม่ต้องเหงาคนเดียวต่อไป เนื้อคู่ที่ตามหา ฉันว่าเธอน่ะใช่ เปิดใจเธอให้กันสักนิดได้ไหม เนื้อคู่ของฉันใช่เธอหรือเปล่า
That's what I like อยากให้รู้ you're just my type เพื่อเป็นฉันคนที่หัวใจของเธอต้องการ
แต่ Tinder อะ
Baby that's what I like อยากให้
stalker เยอะป่ะ
เยอะเยอะ
รู้ you're just my type
มาก
เออ
เพื่อเป็นเธอคนที่หัวใจฉันเฝ้าตาม
แต่มีคนที่ได้คู่จริงๆจาก Tinder ก็มีเยอะไง แล้วแต่ เนาะ
ใช่
เออ
จะบอกว่า เหมือนหลายเพลง <laughs> ที่เคยฟังเพลงแรกเลยคือปลาบนฟ้าเหมือนมาก
เออ เนาะ เออไรดนนะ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 
เพลง
เพลงข้างๆที่น้องหลุยร้องใช่ปะ
เธอมันนั้นจะมี
นั่นอยู่คนนี้ไม่ไกล
นะ มีรักเธอ เราจะบอกใครรักเธอ Be can you see
เธอรู้ไหมไม่เคยรักเธอ เออ
เมโลดี้เหมือนกันมาก
เออ
คือมันมีอยู่สองเพลงที่อยู่ในหัวมีเพลงนี้กับอีกเพลงหนึ่งคือ 10 Year 10 Years ของน้องวินอะ
อื
ที่ร้องประกอบภาพยนตร์เรื่องStill Together อะ
ม อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
คือมันเหมือนสองเพลงมา mix กันแล้วเปลี่ยนเนื้อ เมโลดี้ไม่หรอกแต่ก็เข้าใจมันเป็นเพลง commercial อะเนื้อก็แต่งยากอยู่แล้วอะเพราะว่าแบบขายของ
อืม มันต้องมีคำเนาะที่เขาจะต้อง brief มาว่าต้องมีคำนี้อยู่ในเพลงอะไรเงี้ย
มันเป็น key message ใช่ว่ามันจะต้องปัดขวาปัดซ้าย
ปันความปันควายกด super like
super like
แล้วก็มีแบบ เออ
super like คือต้องเสียเงินใช่ป่ะ
เสียงต้องเสียงเงิน <laughs> ต้องเสียงเงิน <laughs> เออ
เออก็ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ทำออกมาได้น่ารักอะแต่ว่ามันก็เหมือนหลายเพลงจริง
จริง
<laughs> เพราะว่ามันด้วยความที่พี่แอมอะเนาะมันเป็นเพลงพี่แอมแต่งหมดเลยไง
อืมจริงที่พูดมา
ที่ทำมาโอ้มันเป็นพี่แอมไงแล้วมันก็เลยวนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
อ่ะเริ่มซ้ำแล้วนะพี่แอม
โอ้ย
เริ่มซ้ำแล้วนะ
เออ
ก็เข้าใจแหละ
เราว่าเนื้อมันดีแต่ว่าเหมือนตัวดนตรีอ่ะมันซ้ำไงในความรู้สึกเราเราก็คิดเหมือนกันรู้สึกว่าพอฟังไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกแบบไม่ค่อยว้าวแล้วว่า
แต่อันนี้มันไม่ใช่แค่ดนตรีนะ มันเป็นเรื่องของการแบ่งจังหวะเพลงทั้งหมดเลยเมโลดี้เพลงทั้งหมดเลย
เออนั่นแหละ น่านั่นแหละ
คือมันเหมือนแบบมันเหมือนเปลี่ยนแค่เนื้อเองอะ
อืม
อืม
ก็นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าถ้าพูดจากแบบว่าความจริงอะเนาะเรารู้สึกว่าเออเพลงมันก็ดีแต่แบบรู้สึกแบบไม่ได้ว้าวอะรู้สึกว่ามันก็เหมือนหลายๆเพลงอะ
อืม รู้สึกเฉย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบเราเคยฟังกันมาหมดแล้ว แล้วเอาหลายๆเพลงมารวมกัน
ใช่ ใช่อะไรประมาณนั้นก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นเท่าไหร่
เออแต่ว่าถ้าถามถึงการร้องของน้องน้องวออะน้องวอก่อน เพราะว่าเป็นคนที่ร้องหลักเนาะ
อืม
คือน้องวอเป็นคนเสียงน่ารักก็อยู่แล้วอะเสียงดี
อืม ใช่
ร้องเพลงดีอยู่แล้วเพลงนี้น้องก็ยังทำได้ดีอยู่
ใช่ ดีเลย
เออแล้วก็ตัวหยิ่นแรปเน้นแรป
เออของฉันนะชอบหยิ่นตอนท่อนแรป
You're just my type You're just my type
เออ you that's what I like yeah ดูนมาหนึ่ง <laughs> that's what I like
เออเออ I like I like it
that's I like
I like it I like it <laughs> เออ
นั่นแหละแต่ของเราถ้าเป็นเพลงเนี้ยสำหรับเสียงน้องหยิ่นอะเราชอบท่อนแรปเราว่านางอะแรปแรปได้ดีเขาเรียกว่าอะไร
ใช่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  เหมือนตั้งแต่เพลง
มีการออกเสียงได้ดี
นั้นแล้วป้าก่อนอันเนี้ย
ที่ X กับ Wonder Frame อะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้น่
ที
มันก็แรปแรป
ใช่นางก็แรปแรปนางก็แรปได้ดีเออแต่พอเป็นท่อนร้องอะเสียงนางก็จะแบบ
เออ
auto-tune เยอะนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบ
แรปเปอร์ไง
เออเราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอน
แนวแรปเปอร์ของคนไทย
ท่อนแรปอะ auto-tune ไม่เยอะนะแต่ตอนพอเป็นท่อนร้องอะมันหนัก
เราว่าเขาตั้งใจเขาตั้งใจเขาตั้งใจอยู่แล้วเออ
เอออาจจะเป็นตั้งใจแหละอาจจะเป็นแบบสไตล์ของเพลงยุคนี้ได้ละมั้งเออ
มันเป็นสไตล์ของแรปเปอร์ยุคนี้ต้องบอกว่าเออถ้ามันจะต้องมีท่อนแรปอะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นสไตล์เนี้ยแหละ
อืมก็จริงแหละ
เออก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ
ก็ดีแต่ว่าโดยรวมเพลงอะมันก็ดีมันก็น่ารักอะไรเงี้ย่
ใช
แต่อย่างที่บอกแหละเนาะมันก็แค่รู้สึกว่าแบบเออมันเฉยๆมันจามอะไรเงี้ย
มันซ้ำมันซ้ำ มันแค่ซ้ำมันเหมือนทุกอย่างเราเคยฟังหมดแล้วอะไรเงี้ย
เออใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่น่ารักลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับเพลงนี้
อืม ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
รักปัดขวา
รัก
<laughs> Swipe right
Swipe Right เออ
เออ
ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะว่าฟังแล้วรู้สึกไงกันบ้างดู MV แล้วรู้สึกไงกันบ้างเนาะก็คงเป็นเพลงน่ารักน่ารักฟังชิวๆแล้วก็มีแฟนคลับมาร่วมจอย
อืม อืม ใช่ ใช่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 ก็
เนาะ แฟนคลับก็ได้มาร่วมจอยน่าจะเป็นแคมเปญดีๆแล้วแฟนคลับก็น่าจะแบบว้าว
อืม ใช่ น่าจะเป็นจุกคาราโอเกะแหละที่เขาให้ไปร้องแล้วเขาก็เอาที่ร้องร้องกันแล้วก็มาใส่ใน
อืม
MV ด้วยอะไรเงี้ยก็ดีค่ะเออ
อืมอืม ลองมาคอมเมนต์กันค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปถ้าเรามีเพลงของหยิ่นวอร์อะไรเงี้ยเราก็
อืม
ยังทำอยู่แล้วหรือซีรีส์ของหยิ่นวอร์อะไรเงี้ยถ้าใครตามช่องเราหรือเพิ่งมาเจอคลิปนี้ก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่เราทำหยิ่นวอร์ก็ได้นะอย่างเช่นซีรีส์เรื่องครั้งหนึ่งที่รัก
อืม ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพลงแบบเพลงของเขาอะที่ร้องด้วยกันเออ
ก่อนหน้านี้ อืม
ลองดูกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ